In Thailand บอกว่า in Thailand นี่นะฮะไม่ใช่ in Cambodia หรือ Cambodia border ไม่ได้พูดอย่างนั้น แต่ว่า in Thailand เลยนะครับ และในภาพจะเห็นทหารไทยนะครับ ยืนควบคุมอยู่นะครับทหารไทยนะครับ ภาพทหารไทย แต่งชุดทหารไทยนะครับ ยืนควบคุมผู้อพยพที่เข้ามาในเขต ชายแดนของไทยในเขตบ้านหนองจานนะที่น้องหนองจานแคมป์อยู่นะครับลักษณะนี้ฮะ นี่ยืนยันว่าตรงนี้นะครับเป็นเขตชายแดนของประเทศไทย คือแคมป์หนองจานทั้งหมด หรือหนองจาน refugee camp เนี่ยอยู่ในเขตแดนของประเทศไทยทั้งหมดนะครับ และเจ้าหน้าที่ที่ไปปฏิบัติการในเขตนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานต่างๆ หน่วยงานกาชาดสากล หน่วยงาน UNRO หน่วยงาน IRC COR ทั้งหมดซึ่งเป็นหน่วยงานเล็กๆน้อยๆที่ทำงานที่นู่นนะฮะ ก็ถือว่าก็เข้าใจว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ประเทศไทย เพราะว่าหลักเขตแดน 46 47 ที่ขีดบอกอยู่ว่านี่แหละคือแผ่นดินประเทศไทยนะครับ ถ้าจะเห็นนะครับ